เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงใช้เปลสนามหามลูกจ้างของสถานีควบคุมไฟป่าจอมทองระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรออกมาจากป่าค่ะหลังจากเข้าไปดับไฟบริเวณป่าบ้านท่าเรือตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แต่มีอาการสำลักควันหน้ามืดอาเจียนและเป็นตะคริวล่าสุดถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลและอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
ส่วนสถานการณ์ไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่ครับตอนนี้เกิดขึ้นในหลายอำเภอนะครับจุดหลักก็คือที่อุทยานแห่งชาติออบขานครับบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวบ้านใหม่สวรรค์ตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางนะครับเกิดกลุ่มควันลอยฟุ้งกระจายต่อเนื่อง สี่ถึงห้า วันแล้วครับเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปดับได้ทั้งหมดเพราะว่าอากาศร้อนลมพัดแรงแล้วก็มีปริมาณเชื้อเพลิงจำนวนมาก ส่วนสาเหตุการดับไฟป่า สภาลมหายใจภาคเหนือมองว่าต้องยอมรับครับว่าเกิดจากฝีมือคนที่จุดทั้งจากการชิงเผาเพื่อการจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าหรือพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็ลามดับไม่ได้ในช่วงกลางคืนครับ
ในตอนหลังที่เห็นว่ามีการจุดไฟมากขึ้น เป็นการชิงเผา ที่ไม่ที่ไม่มีการควบคุมเนี่ยอันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าระบบ นะครับหรือว่าบางทีเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็มีการบริหารเชื้อเพลิงที่ใช้พื้นที่กว้างเกินกว่าที่จะควบคุมด้วยตัวเอง ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยถือว่าเป็นจุดอ่อน หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทางผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยน่าจะต้องหาทางแก้ไข ยังถือว่าไม่มากนะครับ ยังไม่ได้ถือว่าทำให้เชียงใหม่วิกฤต
ภาคเหนือพื้นที่ที่ยังต้องเร่งควบคุมไฟป่าก็คือบริเวณเขาหลวงจังหวัดนครสวรรค์อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยจังหวัดลำปางค่ะทำให้ขณะนี้ภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับสีส้มคือเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ผู้บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่รายงานจุดความร้อนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือวันนี้มีทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสี่ จุดนะคะจังหวัดที่มีจุดความร้อนสูงที่สุดก็คือเชียงใหม่ค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุดรองลงมาคือแม่ฮ่องสอน เก้าสิบ จุดและจังหวัดลำปาง ห้าสิบเจ็ด จุดค่ะ